สวัสดีครับ สวัสดีด้วยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะอาร์ตนะครับ เจ้าของเพจรองเท้าแบรนด์เนมมือสองไซส์ใหญ่ 40 ถึง 45 นะฮะ วันนี้เราก็มีรีวิวกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้เป็นตัวแบบ รู้สึกว่าวงการมือสองที่เป็นแบรนด์เนมนะฮะเขาจะชอบกันเหลือเกินกับวาเลนติโน่นะฮะ รู้สึกว่าจะปล่อยกันราคาแรงแรงนะครับ แล้วเราก็ได้พูดไปบ่อยๆแล้วว่าวาเลนติโน่เนี่ย มันก็ไม่ได้ mass ขนาดนั้นนะฮะ มาเปิดให้ดูเลยว่า วาเลนติโน่ ออกจากช็อป มันเป็นแบบไหนนะครับ เราจะได้ดูไปด้วยกันนะฮะ เราหามาให้ ลูกค้าเราก็เลยยืมเขามารีวิว อันนี้ก็ต้องให้เครดิตลูกค้าไว้ด้วยนะฮะว่า ยืมมารีวิวก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะส่งไปให้นะครับ อันนี้การที่ยืมมารีวิวคือกำไรของเราทั้งหมดเลยนะฮะไม่ได้สักบาทเลยนะครับนี่อันนี้เนาะมา ดูกันเลยดีกว่า คือวาเลนติโน่เนี่ย ทรงรองเท้านะครับ ทรงรองเท้า จะประมาณนี้ นี่มันก็จะเห็นไหมฮะ มันจะเงยเงยเงยขึ้นของแท้ก็เป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ด้านหลังจะต้อง งุ้มเข้าแบบนี้นะครับ ของปลอมจะ ตรงหรือไม่ก็ออกนะฮะ วาเลนติโน่นะครับ อ่ะดูซะ เราว่าจริงๆแล้วว่ามองแค่ทรงก็พอรู้แล้วแหละ เพราะว่าบางอย่างอะมามองแล้วแบบ ใช่หรอ จริงดิ จริงหรออย่างเงี้ยนะ ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็อันนี้นะ คือส้นน่ะ น่าจะไปเยอะแล้ว แต่ว่าสภาพยังดีมากเลยแบบว่า แล้วก็อันเนี้ยสติกเกอร์ยังอยู่เลยอะ คู่นี้บอกได้เลยว่าหามาในราคา 3,500 บาทนะครับ มือหนึ่งอยู่ 17,000 กว่าบาทที่เมืองนอกนะฮะ ที่เมืองไทยอยู่ในราคา 24,000 กว่าบาทนะครับ และนี่คือสติกเกอร์ยังอยู่นะฮะ มันไม่ใช่สติกเกอร์สีขาวนะ ตอนแรกเรามองว่ามันเป็นสติกเกอร์สีขาว แต่จริงๆแล้วว่ามันคือใส ใสและอีตรงข้างๆอ่ะมันขุ่นแล้วไง อีนี่มันเลยดูเหมือนเป็นสติกเกอร์สีขาว ประมาณนั้นนะฮะ ก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็ มา จริงๆก็ จะบอกว่าให้ดูอะไรมากมาย มันก็คงดูไม่ต้อง มันไม่ได้มีอะไรให้ดูมากมาย แต่ว่าด้วยองค์ประกอบหรือว่า soft ใต้ soft มันเป็นยังไง ถ้าของแท้เป็นยังไง เรา ให้มาดูกันตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าจริงๆเมืองนอกเนี่ย YouTube ของ Unboxing and Fashion เนี่ยเขาได้ unbox ไว้อยู่แล้วอะครับ แต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่า จะยังไงการมีการพูดว่าอาจจะมั่วหรือไม่มั่วโอเคไม่เป็นไรงั้นเราเอาอันนี้เลยมาให้ดูเพราะว่าทางนู้นเขาได้ส่งรูปที่ว่าเขาซื้ออยู่ในช็อปมาให้เราดูแล้วแหละว่าเขาออกช็อปจริงตัวนี้นะครับเรามาดูกันตัวเนี้ย มันเป็นแบบ หนังออกหนังแก้วนะครับมันไม่ใช่เป็นหนังอย่างเดียวถ้าตัวธรรมดาเป็นหนังอย่างเดียวเนี่ย ราคาจะถูกกว่านี้แต่ตัวเนี้ย เราเห็นวางอยู่ที่ M Quartier แล้วเราก็รู้สึกว่าห้ามแพงอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้มาหาให้ลูกค้าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไซส์อ่ะมันได้ลูกค้าเราพอดีเราก็เลยหาให้ดูสิครับแข็งโป๊กเลยทรงทุกอย่างของวาเลนติโน่คือจะแข็งแต่ว่าข้างในเนี่ยถ้าใส่ลงไปแล้วมันจะนิ่ม ทรงมันจะไม่เพี้ยน มาดูคำว่าวาเลนติโน่นะครับ เนาะ เป๊ะ นะ เราจะให้ดูอะไรอีกดีล่ะโอเคไม่เป็นไรให้เราให้ดูรหัสละกัน รหัสนะครับจริงๆมันก็จะมีหลายๆอย่างเดี๋ยวจะแทรกให้ดูนะฮะ ส่วนมากที่เราเจอในท้องตลาดเนี่ยเมื่อก่อนที่เราเคยจับมาแล้วก็แบบขายเนี่ย ที่มันเป็นของปลอมเนี่ยเราก็จะเจอแค่แบบเดียวแต่ว่าแบบนั้นเนี่ย ถามว่ามันมีไหมมีของแท้มีแต่มันไม่ได้เป็นทุกรุ่นไม่ใช่ว่า Open มันก็จะเป็นรหัสนี้ Camo มันก็จะเป็นรหัสนี้ไม่ใช่ อันนี้เขาแยกครับเขาแยกนะฮะเขาแยกนะฮะเดี๋ยวเราจะลองแทรกรหัสให้ดูแล้วกันว่าที่เราได้ไปถ่ายเก็บไว้ที่ M Quartier เนี่ยมันมีแบบไหนบ้างยังไงก็ยังต้องขอบคุณนะครับขอบคุณ SA นะฮะน้อง ลูกครึ่งคนนั้นนะครับที่ดูแลเราอย่างดีดีลองเกือบทุกแบบลองทั้ง Slip On ลองทั้ง Open ลองทั้ง Camo นะฮะก็หยิบมาให้ลองจริงๆเราก็ต้องดึงความสนใจในการที่เราจะหาข้อมูลอะไรบางอย่าง เอาเป็นว่าสัญญาว่าเดี๋ยวเราจะกลับไปซื้อแล้วกันนะครับเพราะว่า อยากอุดหนุนนะแต่แบบ ก็โดนกุชชี่สตาร์แล้วก็เลยแบบว่า ไว้เดี๋ยวมันพังหรือมันเก่าเดี๋ยวจะอุดหนุนเนาะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะแทรกรูปให้ดูนะครับว่าของที่เราเนี่ยไปถ่ายที่ M Quartier วันนั้นเนี่ยมันเป็นแบบไหนและมันใช่แบบนี้หรือไม่ นะฮะนี่นะครับ นี่คือวาเลนติโน่ที่ เหมือนที่ในช็อปอยู่แล้วก็เขาออกช็อปมาเนาะมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเหมือนหรือไม่เหมือนมันต้องเหมือนอยู่แล้ว ดูนะครับตรงนี้ อ่ะ ขอให้มันมี detail อย่างนี้เถอะลองหากันดูจริงๆแล้วอ่ะมันมีเยอะด้วยแหละเพราะว่า เราเห็นเยอะอ่ะเอาง่ายๆ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วเดี๋ยวจะสอดแทรกYouTube ที่เราเอาไว้ดูปกตินะฮะก็จะมี อ่ะเป็น Unboxing and Fashion นะครับ เป็น Channel Unboxing and Fashion แล้วก็จะเป็น A Closer Look ประมาณนั้น Closer Look นี่ก็คือเทียบให้ดูเลยว่าของแท้ของปลอมเป็นยังไงนะฮะ ไปดูกันได้พวกรองเท้าแพงๆ มีเยอะ มีวาเลนติโนมีจีวองชีมี GGDB มีอะไรอีกอะ Balenciaga ก็มีนะฮะ บาลองก็มี มีอะไรอีกวะ อีพวกแบบ Common Project อย่างเงี้ย อี Common Project อะดูยังไงวะเนี่ย คือตอนนี้ยังงงอยู่เลยเพราะว่ามันมีแค่เลขอะคือไออย่างเลขที่มันเพี้ยนๆเนี่ยโอเคตัดทิ้งได้แต่ถ้าเกิดมันมาเหมือนละ เราไม่รู้แล้วนะว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวก็ลองเข้าไปดูกันแล้วกันนะครับ เขาก็จะมีลาบูแดงมีหมดแหละฮะมีหมดแหละครับ ดูได้ทั้งนั้นนะฮะไม่ได้มั่วครับ channel พวกนี้เขาทำใช้กันระดับโลกอะฮะ worldwide นะครับ มันดูได้ฮะ ลองไปหาดูกันเนาะแล้วก็นี่ก็คำว่าวาเลนติโนแล้วก็สัญลักษณ์มันนะครับ ดูนะฮะสัญลักษณ์วาเลนติโนเนี่ยมันจะแบบบี้บี้บุดบุดเหมือนมันโดนอะไรทับมา นี่คือสัญลักษณ์ของที่มันเป็นของแท้เนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูว่าแบบ real fake อะไรอย่างเงี้ยแต่จะพยายามดึงมาให้นะฮะ เนี่ยก็ประมาณนี้ครับคำว่า made in Italy นะฮะ ก็ลองดูเพราะว่าบางทีปลอมเกรดต่ำเนี่ย made in Italy ก็ไม่มีนะครับ ก็ลองหากันดูเนาะยังไงก็ถ้าชอบหรือว่า สนใจอะไรก็ เปิดเข้าไปในเพจของเราได้นะฮะรองเท้าแบรนด์เนมมือสองไซส์ใหญ่ 40 ถึง 45 นะครับ มีอะไรทักมาคุยกันได้ ไม่ต้องกลัวไม่กัด แต่ถ้าเยอะเหวี่ยงนะฮะ โอเค งั้นวันนี้สวัสดีครับ